สวัสดีค่ะ ตำแหน่งต่อไปนะคะ เป็นตำแหน่งที่สิบ ตำแหน่งที่สิบ เลือก เลือกที่จะมาขอโทษ ขออภัยมาง้อขอคืนดีกับคุณ อืม อยากปรับความเข้าใจ อยากติดต่อสื่อสาร อยากปรับความเข้าใจกับคุณ อยากพูดคุยกับคุณ อยากเลือกคุณ คือความสุขของเขา อืม ความสุขของเขานะ แต่ความสุขของเขาตอนนี้ก็คือทุกข์ค่ะ คือมันเป็นความ ความคิดของเขานะ ที่เขาคิดที่เขาจะเลือกนะ แต่สุดท้าย สิ่งที่เขาคิด คุณอยู่ไหนไม่รู้ เนี่ยเขาคิด เขาคิดของเขาคนเดียว เนี่ย เขาเลือกแล้ว ตัดสินใจแล้ว เลือกคุณ จะมาง้อคุณ มาขอคืนดีกับคุณ ปรับความเข้าใจกับคุณ คิดแล้ว แล้วก็คือคิดถึงคุณมาก เสียใจ เสียดาย โหยหา แต่มันเป็นความสุขที่ มันเป็นความทุกข์อะนะ ที่เขาคิดอะนะ เพราะความเป็นจริงแล้ว คุณอยู่ไหนไม่รู้ เขาไม่สามารถที่จะหาตัวตนของคุณเจอ อืม ทั้งที่เมื่อ เมื่อแต่ก่อนเมื่อกี้คุณมี เขามีคุณอยู่ จับต้องสัมผัสคุณได้ แต่เขาไม่ดูแลรักษาของคุณ เขาปล่อยให้คุณ ต้องเสียใจกับการกระทำที่เขาทำกับคุณนะนะ ก็ ก็นั่นแหละ คนที่ไม่เห็นค่าคุณ แต่มาเห็นค่าของคุณตอนนี้ก็ มันไม่คู่ควรที่จะอยู่ ที่ มันคือไม่คู่ควรที่จะมีอยู่ ไม่คู่ควรที่คุณจะมีบุคคลนี้อยู่ในชีวิตของคุณ เออ นั่นแหละ อืม อันนี้คือเขาคิดนะ เขาคิดอยากกลับมา เสียดาย คิดถึงเสียดาย โอ๊ย เสียดาย บ่แม่นไอติมเด้อ หกเสียดายแล้วจะไปซื้อใหม่ได้อะ มันบ่แม่นเด้อ เออ ใช่ไหมล่ะ อืม อาจจะซื้อใหม่ไม่ได้ก็ได้ ถ้าไม่มีตังค์ หมดตังค์หมด ไป เปรียบเทียบ เปรียบเทียบ นั่นแหละ อ่ะ มาดูตำแหน่งต่อไป ความสุขก็คือความทุกข์นะคะ เลือกค่ะ คิดเลือกแล้ว แต่คุณอยู่ไหนไม่รู้ หาไม่เจอ คุณ ท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่อนุญาตนะคะผม ให้บุคคลนี้มาใกล้คุณ อ่ะ ตำแหน่งต่อไป ตำแหน่งต่อไปเป็นตำแหน่งที่ แต่เขาก็อยู่กับบุคคลอื่นนะ แต่ก็อยู่ไปงั้นน่ะ อยู่เพื่อคั่นเวลา คิดว่าวันหนึ่งคุณอาจจะกลับมาหาเขาอะไรเงี้ย คือมี มีบุคคลอื่นอยู่ด้วย ก็แค่แบบคั่นเวลาไว้อะนะ เออ แบบเขาเป็นคนที่ไม่กล้าอยู่คนเดียว เขากลัวความทุกข์ กลัวความเจ็บปวด อ่ะ มาดูตำแหน่งต่อไป เป็นตำแหน่งที่ สิบเอ็ด เอ้ย ไม่ใช่ เราพูดผิดปะเนี่ย เออ เมื่อกี้เราว่าเราพูดผิดนะ โทษที ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่ เมื่อกี้ อันนี้ เออ หกใช่ปะ เจ็ด แปด เก้า อันนี้ตำแหน่งที่เก้า อันนี้ตำแหน่งที่เก้า โทษที ตำแหน่งที่สิบอยู่นี่ เออ สาธุ เราบอกตำแหน่งผิด ขอโทษขออภัยขอขมานะคะ